สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะแนะนำตัวก่อนค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเกวลินจันทเดชค่ะ
อาจารย์นริศราภาสิทธิวิไลธรรมค่ะ เราพบกันเมื่อบทที่ 4 นะคะ เรามาดูบทที่ 11 ค่ะ เราจะพูดถึงเรื่องอะไรก็คือ describing different seasons seasons คืออะไรเอ่ย seasons ก็คือฤดูกาลต่างๆนะคะเหมือนเดิมค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนเรามาดูเนื้อหาก่อนว่าเราจะเรียนอะไรบ้างนะคะ อันแรกก็คือคำศัพท์ความหมายที่เกี่ยวกับฤดูกาลนะคะ รวมถึง present simple tense แล้วก็ preposition in ที่เราจะใช้บรรยายฤดูกาลต่างๆด้วยนะคะ แล้วเราจะได้ฝึกฟังบทสนทนาแล้วบทบรรยายที่เกี่ยวกับฤดูกาลนะคะ รวมถึงก็จะได้ฝึกอ่านนะคะ เกี่ยวกับฤดูกาลต่างๆ และเขียนเพื่อตอบคำถามนะคะ รวมถึงเราจะได้ฝึกสนทนาเกี่ยวกับกิจกรรมที่ทำในแต่ละฤดูกาล และก็ได้อ่านย่อหน้าที่เกี่ยวข้องกับการบรรยายสภาพอากาศและฤดูกาลค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ อยากจะให้ทุกคนทำ pre-test ก่อนนะคะทำ pre-test เสร็จแล้วขอมอบ part นี้นะคะ ให้อาจารย์เกวลินค่ะ
ค่ะ เราก็มาดูคำศัพท์กันนะคะโฟกัสของบทนี้นะคะก็จะเป็นฤดูกาลเนาะซึ่งจะเป็นฤดูกาลแบบสากลนะคะอันแรกนะคะก็คือฤดู spring นะคะ spring ก็จะเป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ เรามาดูเนื้อหาของ spring นิดนึงเขาบอกว่า begins on 21st March นะคะก็คือจะเริ่มประมาณ 21 มีนาคมนะคะ What happens เกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วง spring นะคะ The snow melts, nature awakens from its winter sleep นะคะ The first flowers appear ก็หิมะแรกก็เริ่มละลายนะคะ แล้วก็ธรรมชาติก็จะถูกฟื้นคืนมาจากการหลับไหลอันเหน็บหนาวที่ยาวนานนะคะ ต่อไปนะคะ the first flower appears นะ เมื่อกี้ครูพูดไปแล้วก็คือ ดอกไม้ก็จะเริ่มเบ่งบานมีดอกsnowdrops นะคะ crocuses แล้วก็ daffodils นะคะ Birds come back from the south นกก็อพยพกลับมานะคะจากทางใต้นะคะ New animals are born สัตว์แล้วก็สิ่งมีชีวิตก็เริ่มเกิดขึ้นใหม่นะคะ What we can do: plant seeds, work in the garden, fall in love เราทำอะไรกันบ้างล่ะ เราก็จะหว่านพืชผลนะคะทำสวน แล้วก็มีความรักกันค่ะในช่วงนี้นะคะ ต่อไปฤดูกาลถัดไปก็คือ summer ค่ะ หรือฤดูร้อนนะคะ What happens? School finishes, holiday start, day gets longer, tree grow a lot of vegetables and fruits, it is often stormy นะคะ ก็แปลรวดเดียวเลยเนาะ มันเริ่มตั้งแต่ 21 มิถุนายนนะคะของทุกปี เป็นช่วงที่โรงเรียนปิดเทอม เป็นเทศกาลวันหยุดยาว ช่วงกลางวันก็จะยาวขึ้นค่ะ พืชผักผลไม้ต่างเขียวขจี แต่ช่วงนี้มักเกิดพายุขึ้นได้บ่อยครั้งนะคะ What we can do: go on holidays, go to the beach, sunbathe, swim, windsurf, go diving, eat ice cream, go to an open air cinema and harvest นะคะ สิ่งที่ผู้คนทำในช่วงนี้ก็คือไปเที่ยวพักผ่อนตามชายหาด อาบแดด ว่ายน้ำ เล่นวินเซิร์ฟ ดำน้ำ ทานไอศครีม ดูหนังกลางแปลง แล้วก็เก็บเกี่ยวพืชผลค่ะ เทศกาลต่อไปนะคะ หรือฤดูกาลถัดไปก็คือ Autumn นะคะ Autumn ก็เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ begins on 23rd September จะเริ่มราวๆ 23 กันยายนของทุกปีนะคะ What happens? It gets colder. Day gets shorter. Indian summer comes. Leaves have beautiful colors. Tree sheds their leaves. Birds migrate to other countries. It rains a lot. School starts. ในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่เริ่มหนาวค่ะ ระหว่างวันก็จะสั้นลง ใบไม้เปลี่ยนสีสวยงาม ต้นไม้ผลัดใบ นกอพยพถิ่นฐานข้ามประเทศ แต่ฝนก็ตกชุกนะคะช่วงนี้ โรงเรียนเปิดเทอมอีกครั้ง What we can do: fly kites, rake leaves, carve jack-o'-lanterns, pick apples. สิ่งที่ผู้คนทั่วไปจะทำนะคะ ในช่วงนี้ก็คือจะเล่นว่าวเพราะลมมันแรงใช่ไหมคะ กวาดใบไม้ แกะสลักผลฟักทองหรือเจ้า Jack o' Lantern แล้วก็เก็บ apples ค่ะ ฤดูกาลสุดท้ายนะคะก็คือ winter winter หรือหน้าหนาวนะคะ begins on the 21st of December 21 ธันวาคมนะคะของทุกปี What happens? The first frost come. Leafy tree are bare. Lakes are frozen. Roads are icy and slippery. Some animal hibernate. There's Christmas นะคะ ก็เป็นช่วงที่หิมะแรกกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ต้นไม้ก็ยืนเปลือยเปล่านะคะ ใบมันร่วงหมดปราศจากใบไม้ ทะเลสาบกลายเป็นน้ำแข็ง ถนนหนทางปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง แล้วก็ลื่นแล้วก็แฉะนะคะ สัตว์บางชนิด hibernate ก็คือจำศีล มาแล้วค่ะ คริสต์มาสก็มาถึงแล้วนะคะ What we can do: make a snowman, have a snowball fight, make snow angels, ski, skate, go sledding and drink hot tea. สิ่งที่ผู้คนทำในช่วงนี้นะคะ ก็คือปั้นตุ๊กตาหิมะ เล่นปาก้อนน้ำแข็งใส่กันนะคะ ลงไปนอนทำท่า angel snow angel นะคะ แล้วก็เล่นสกี สเกต ลากเลื่อน สุดท้ายก็ดื่มชาอุ่นๆกันนะคะ เราเรียนรู้คำศัพท์จบกันไปแล้ว เรามาทำแบบฝึกหัดคำศัพท์นะคะ ก็เจ้าฤดูกาลทั้ง 4 อันเนี่ยแหละค่ะ Spring Summer Autumn Winter ให้เอามาใส่ในแบบฝึกหัด ทั้งสองอันนะ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดแรกนะคะ มันก็จะมีkeyword หรือคำสำคัญที่ครูเพิ่งพูดไปเมื่อกี้อยู่แล้วนะคะ ก็ลองทำกันดูนะไม่ยากค่ะ อันนี้ก็เช่นกันนะคะ ให้เอามาใส่เนาะ ลองทำดูค่ะ part ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ grammar นะคะ เวลาที่เราอธิบายหรือพูดถึงฤดูกาลเนี่ย เรามักจะใช้ preposition หรือคำบุพบท in นะคะ เข้ามานำหน้าเจ้าฤดูกาลต่างๆ อย่างเช่นในตัวอย่างนะคะ In summer it's hot and sunny. In winter it's cold. In spring it is nice. In autumn it is raining ใช่ไหมคะ ใช้ in นำหน้าหมดเลยนะคะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างถัดไปเนาะถ้าเป็นลักษณะประโยคคำถามนะคะ What do you wear in summer นะคะ ฤดูร้อนเนี่ยใส่แต่งตัวยังไงนะคะ What is the weather like in autumn อากาศเป็นยังไงในช่วง autumn นะคะ Are days short in spring ช่วงระหว่างวันมันสั้นลงใช่ไหมใน spring ฤดูกาล spring นะคะ หรือ What do you do in winter นะคะใน winter เราทำอะไรบ้างนะคะ ต่อไปก็เป็นแบบฝึกหัดถัดไปเป็น listening เชิญอาจารย์นลิสาค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ exercise ที่ 2 ก็จะเป็น listening เมื่อกี้เราได้ข้อมูลแล้วเนาะว่าแต่ละ season เนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรบ้าง ครูเชื่อว่าตอนนี้เรามี season ในใจแล้วแหละว่าเราชอบในฤดูไหนนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูใน listening นะคะ ใน part นี้ให้ทุกคนนะคะฟังนะคะเรื่องของ seasons ก็คือฤดูกาลต่างๆ และจากนั้นก็ทำแบบฝึกหัดนะคะ ก็คือถ้าประโยคไหนถูกก็เช็คเครื่องหมายถูก แต่ถ้าประโยคไหนข้อมูลผิดก็ให้กากบาทนะคะ ต่อไปค่ะ ในส่วนของ reading and writing นะคะ ก็จะมีข้อความให้เราได้อ่านนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวต่างๆ กิจกรรมที่เราทำใน winter นะคะ และจากนั้นพอเราอ่านเสร็จให้เรามาเขียนตอบคำถามค่ะนะคะ ต่อไปใน exercise ต่อไปค่ะจะเป็น reading ค่ะ ให้เราลองอ่านนะคะว่า ข้อมูลในแต่ละฤดูมันเป็นยังไงบ้างนะคะ และจากนั้นก็มาตอบคำถามนะคะในหน้าถัดไปนะคะ ในส่วน speaking ค่ะ ตรงนี้ก็คือ group the activities in these seasons นะคะ เราลองดูซิ ตรงนี้มีทั้งหมด 4 season 4 ฤดูกาล เราลองดูซิว่าเราทำกิจกรรมไหนในฤดูกาลไหนบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น I และตามด้วย attend a fall festival ตามด้วย in และตามด้วย ฤดูกาลที่เราเรียนมาในข้างต้นนะคะ ก็เป็น I attend a fall festival in autumn อย่างเงี้ยนะคะ ก็อันนี้คือตัวอย่าง และจากนั้นก็ให้เราฝึกพูดค่ะ ต่อไปค่ะ ฝึกพูดเหมือนกัน แต่ตรงนี้ก็จะเป็นการสนทนานะคะ ให้เราจับคู่กัน หรือว่าอาจจะสลับบทบาทในแต่ละครั้งก็ได้ อย่างเช่น student A บอกว่าให้ถาม student B นะคะ เกี่ยวกับว่า ฤดูกาลที่เขาชอบคืออะไรนะคะ ซึ่งอันนี้ก็อยู่ในส่วนที่อาจารย์เกวลินได้สอนไปแล้วนะคะ และจากนั้นเราก็ตอบนะคะ หรือใน student A นะคะ อาจจะถาม student B อีกนะคะ เกี่ยวกับ activity เกี่ยวกับกิจกรรมที่เขาชอบทำในฤดูกาลที่เขาชอบนั่นเองนะคะ แล้วก็ student B ก็ตอบคำถามไป ซึ่งตรงนี้พอเราทำในส่วนนี้เสร็จก็ให้ take turns นะคะ ก็คือให้เราสลับบทบาทกันนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะอันนี้คือตัวอย่างเนาะ ตัวอย่างอย่างเช่น What is your favorite season นะคะ บอกว่าฤดูกาลที่ชอบคืออะไร I like autumn นะคะ และถามต่อค่ะ What activity do you like to do in autumn นะคะ บอกว่าชอบทำอะไรล่ะในช่วงฤดู autumn นะคะ I like to attend a fall festival แบบนี้ก็ได้ หรือถ้าเราคิดกิจกรรมไม่ออก เราก็สามารถกลับไปดูแบบฝึกหัดก่อนหน้านี้ที่ให้เราฝึกพูดอะค่ะ อันนั้นก็จะเป็นกิจกรรมที่จะช่วยให้เราตอบคำถามนี้ได้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ พอจบแล้วนะคะ ให้นักศึกษาทุกคนทำ post test นะคะหลังจากทำ post test เสร็จแล้วอย่างที่บอกว่าในส่วนท้ายของแต่ละบทเนี่ยเราจะมีเฉลยให้นะคะ ก็ให้พวกเราไปเช็คคำตอบได้นะคะสำหรับบทที่ 11 ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ